เพื่อนรักห่างไกลใจคอยเฝ้า เก็บวันเก่า ที่เราร่วมสานฝัน เก็บความรู้สึกนึกคิดในคืนวัน เฝ้าคอยฝันเพื่อนรอวันจะกลับมา คำว่าเพื่อนมีความหมายมากนัก มันเกินกว่าคำว่ารักที่บอกแฟนเป็นไหนไหน มันอยากจะอธิบายเป็นคำพูดออกไป มีแต่ความรู้สึกข้างในที่มันมักจะบอกเธอเสมอมา ก่อนจากกันสัญญาได้ไหม แม้อยู่ไกล ก็จะคอยห่วงหา จะคิดถึงกันตลอดเวลา และไม่วันลืมว่าเราเคย เป็นเพื่อนกัน ยังมีเราที่รักและผูกพัน ยังมีกันและกันอยู่ในใจ ยังมีฉันมีเธอ ตลอดไป ยังมีเพื่อนอยู่ในใจ ไม่เปลี่ยนแปลงก่อนจากกันสัญญาได้ไหม แม้อยู่ไกล ก็จะคอยห่วงหา จะคิดถึงกันตลอดเวลา และไม่วันลืมว่าเราเคย เป็นเพื่อนกัน เพื่อนรักห่างไกลใจคอยเฝ้า เก็บวันเก่า ที่เราร่วมสาน
อะไรคะ
อ่าเผาแมวค่ะ
แมว
เอา
ค่ะมงค่ะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เผามง
เอาใหม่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 คัดเผาอะไรคะ
เผามงค่ะ
เผาอะไรเธอที่ดาดอย
มงนะคะ
ที่ดอยหมึงไหม
มงไม่ดอยเหมืองก็ไปทางโน้นค่ะ เพราะว่าการแสดงชุดนี้เป็นการแสดงชนเผ่านะ ชนเผ่ามงนะคะ
ดอยมงหรือดอยหมึง
อันนี้ดอยเหมืองก็จะมาทีหลังค่ะ
อันนี้ดอยอะไร
ยิ่งหนาวยิ่งเจ็บ
ดอยแล้วต้องถาม คนคนเอาชุดมา อันนี้ดอยหมูค่ะ
อันนี้ดอยหมึงอันเนี้ยดอยหมึง
ดอย กองโกย ผีกองโกย
เผายะเผาอะไรคะ
เป่าผีกองโกยผีกองเหลืองค่ะ
ต้องเหลืองโอเค
ต้องเหลืองไม่ให้มากินด้วยเหรอ
อร่อยไหมคะ
อ๋อทางนั้นก็สอง
อร่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่แล้วแต่ว่าตัวเองต้องจ่ายค่าห้องเพิ่ม
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
คอสั้น
อันนี้เผากะเหรี่ยงคอสั้น
อ่ะคอสั้นค่ะ
อันนั้นกะเหรี่ยงหรือกะเหลือ
กะเหรี่ยงคนงาม
กะลำ คอยาว
อ่าอันนั้นกะเหรี่ยงคอยาว
อ๋อ เออใช่
อันนั้นคนไอ้ผู้กำกับการแสดงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าผู้แทนมา
โอ้ยปาร์ตี้เลยให้ปาร์ตี้
ผู้แทนมา ผู้แทนมาผู้แทนมาเผาอะไรคะ
เผ่าเสือดาวสามกลายพันธุ์ค่ะ
อ๋อ อาศัยอยู่ดอยไหน
ค่ะ ทุกดอยค่ะ จะดอยไหนก็ได้ค่ะ
ทุกดอยอะ
ไปได้ทุกดอยค่ะ สวัสดีค่ะ
คือผู้แทนเดี๋ยววะ
อะไรนะ
เออ
เออเออเออ
เออเออเนี่ยบัดดี้จิรพันธ์
ใช่
โอ้
นี่แหละเคยเห็นบ่นี่
เออจำมาได้เลยเออเปลี่ยนไปเยอะ
เออ เออ
บ๊ายบาย ไป เมี่ยงคำเหรอ มันทำไมเป็นแตงใช่เหรอ
เขามาชุด หนึ่งปี
ไม่ใช่
นี่เป็นข้างเคียง
ฉะนั้นมาอีกร้อยปีครับผม
ข้างเคียงเครื่องเคียง
เครื่องเคียงนี่เหรอ
ไม่อันนี้เขาใส่ต้มนี้เปล่า
ซ้อมมาอย่างดีค่ะ แต่เพลงน่ะเปิดตามใจคนเปิดค่ะ สดสี ใจใจพี่เมื่อใจเธอจากไทย
โอ้โหสวยว่ะ
โอ้ยสวยจริงเพื่อนฉัน
สวยว่ะสวยว่ะ
โอ้ย
สวยสวยสวย
ในนี้เขามีนางงามปีที่แล้วด้วยนะคะปีนี้เขาจะมามอบมงนะคะเออ เออ โอ้ยผู้ลงคนไทยออกจะเมียมันใส่เด้ เอาไปถ่ายไปถ่าย
หาช้อนได้กับ
มีคนท้องอยู่สีชมพูขอนแก่นจะแม่นพวกเจ้าว่าอยู่น้ำกันได้เนาะ ยังไม่พอ ยังไม่พอ
หน่อยอัดอั้นมากเดี๋ยวฟังหน่อยนะ
คนโลเลสิไปเสียได้เหตุหยังเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่ นะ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  แม่น้ำตาว่าแม่เราเขา เออดอกจำปาไปบ้านพีชบอลแตกตอนพีชของเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความฮักต้องฮักให้เป็นเก่าเด้อจ้าที่เส้นเลือดเสือใจเขามันดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ คนโลเลสิไปเสียดายศรีสะเกษเติมน้ำมาซะ อ้าวอุบลอุบลอย่าให้น้อย เคยบอกหักวันนี้เพิ่นบอกลา
ไปลากเก้าอี้มาอีก
ดอกจำปาหากว่าเจ้าใจพังเพ คนโลเลสิไปเสียได้เหตุยัง เพิ่นบ่ฮัก มาอยู่พักไป ยังส่งกลิ่นหอมไปคลุ่งป่า สามสี่ ดอกจำปาไปบ้านพีบอน พีดมองเขาเลยมองบ่เห็น ความฮักต้องฮักให้เป็นเจ้าเลือกยางที่เส้นเลือกเสือใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาฮักเจ้าของ เจ้าดีเลยน้องเงินจองหัวใจเจ้าคืนอย่าไปฝืนไปฝืนกันเพิ่นสิลา เพิ่นบ่ฮักเพิ่นทิ้งฟ้าดอกจำปายังเป็นจำปาเจ้าก็อย่าคิดหลายอย่าเศร้าเลยสามสี่เอ้าดอกจำปา เช่นความฮักต้องฮักให้เป็นเจ้าเลือกนางที่เส้นเลือกเสือใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ ไปฟังพีดบอลแตกช้อนพีดมองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความฮักต้องฮักให้เป็นเจ้าเลือกนางที่เส้นเลือกเสือใจเขาเจ้าดอกจำปา ให้กลับมาหักเจ้าของ เหลืออีกหลายงาน
ลิเกขนาดไหนเนาะ
พี่พี่ อ่าพรุ่งนี้มีใครจะได้เมียชาวเขาไหม มีโอกาสมีโอกาส
คืนนี้น่าจะได้เมียชาวเขาหลายคน
ผิดผีหรือเปล่า ระวังผิดผีนะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้น้องๆนะคะกระจายตัวกันไปนั่งกับเพื่อนๆนะคะ เป็นเด็กเอ็นไปในตัวนะคะ
อ่า
ตอนนี้โต๊ะโต๊ะไหนว่างเด็กเอ็นไปนั่งเลยนะคะ อาสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อย ขอ
ตลอดไปค่ะ
ทางนอกอายุแค่ นะคะ บ้าน
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เป็น
เราตัดต่อก็ได้
ไหล
มาเดี๋ยวเราทำต่อเราทำต่อไป
คน มงอันนี้มงเดียวนะคะอีกสิบเจ็ดมงเอาไว้บ้าน
ปกติมีสิบแปด
อีกสิบเจ็ดมงเอาไว้บ้าน
หายหาเจอแล้วเหรอ
อ่ะ โชว์ตัวหน่อยค่ะ
โชว์โชว์โชว์
เดินเดินสวยเดินสวย
โชว์เดินเดินเดิน
เดินสวยขอเพลงขอเพลงข้างในเขารออยู่เดี๋ยว
ขอเพลง เพลงเพลง
อย่ เราจะมอบมงนะคะ
เพลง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  เออ
ฉันว่าเธอถอดเสื้อหน่อยดีกว่า ถอด
ถอดกางเกงออกถอด
และตะลึงได้เจอกัน
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
ไม่กล้าอยู่บนเวทีกับมันเลย
คิดดูว่านางเหมาะสมแค่ไหนนะคะ
บอง
เอกภาษาไทยค่ะ ไอ้อ้อมไอ้อ้อมงงไปเลย แล้วอ้อมบอกไม่รับใช่ไหม
อ่ะมา มานี่ ควบคุมยากมาก ฉัน ฉันสงสัยจริงๆ แต่จะบอกว่าเขาอยู่กันยืนจริงๆนะเขา support กันดีมาก เอาขอเอาขอถามความรู้สึกที่
ทำไม คนมีสามีกับคนไม่มีสามีเขาก็จับกันต่างกันนะคะขี้เดียดขี้เดียด ไม่รู้เรื่องไม่หลับมุกลงอีกโอ้ย อายนะนี่เล่นมุกไม่มีใครขำผ่านเถอะ
เขากำลังบอกว่าเขาเป็นโสดค่ะ
เออ พยอม
ตาต้าค่ะ
ตาต้าของเรานั่นเองค่ะ
เอาไปมาด้วยเอาไปมาด้วย เอาไปกันมาด้วยเออนั่นแหละ
โซเป็นโซเป็น
เออ
ขยับไปรอนางงามคนใหม่ขยับพื้นที่นิดนึง
เออ
มีคนค้านไหมคะ
มีคนค้านไหมคะ
มีคนค้านเหรอคะ
รู้สึกว่าจะได้บ่อยนะคะคุณนะ ไม่ใช่ค่ะปีที่หนึ่งที่เราจัดน่ะเป็นคนนู้นเป็นนางนู้นมาโชว์หน่อยมันคือปีที่สองมันซ้ำตรงไหนคะ
เออ นี่นางงามปีที่หนึ่ง
เออที่ถามว่ามีใครสงสัยไหมคะจริงๆนางสงสัยอยู่คนเดียวค่ะ
นาง นางงามค้านกันเองกูหัวจะเคยเห็น อ่ะ
ตรงนี้มีอุปสรรคนิดนึงนะสู้ๆหน่อยนะ
ดูสายตานางงาม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวค่ะคุณคุณจะทำสายตาอย่างนั้นไม่ได้
ชีวิตเริ่มมีอุปสรรคแล้วนะดูสิมันบอก
คุณต้องเอาบนหัวคุณไปให้เพื่อน
ใครเห็นด้วยใครเห็นด้วย
มันต้องมอบมงค่ะ
มันต้องเสียบมันต้องเสียบให้ตบกัน
มอบหรือยัง เอาหรือยัง
เสียบมันเลย
กับฟัดกับเฟียด
ไม่เข้าใจอ่ะห่วงด้วยช่วยหน่อยค่ะเพราะว่านางไม่ยอมมอบค่ะช่วยหน่อย
ไม่กล้าถอด ไม่กล้าถอด
ใครจะกล้าถอดนางไม่ยอมปล่อยมง
นางงามนางงามมงที่หนึ่ง
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ โอเค
นางงามคนที่หนึ่ง
นางงามคนที่หนึ่ง
มาจัดการกันหน่อย
จัดการเลย
ขอเพลงเลยค่ะขอเพลงลบเลยค่ะเพลงลบยุทธหัตถีเลยค่ะ
ยุทธหัตถี
เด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 
มันไม่ให้นะ
โอ้ยไม่เคยเห็นห่วงมงซะด้วย
เดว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  กระชากลงไปแล้ว ดูลีลานางงาม
ตบเลยตบเลยตบไปเลย
อ่ะช่วยกันมอบค่ะช่วยกันมอบค่ะ จัดเต็มทุกปี ปีนี้ปี โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอด ในที่สุดก็ชิงมงมาได้นะคะโอ้โหอ่ะให้นางงามเขาประกบกันนะคะ ยืนให้เหมือนเขา เอาละค่ะ โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวนะคะหมดหน้าที่เราแล้วเขาจะสัมภาษณ์นางงาม นางงามเชิญทางนี้ค่ะ รู้สึกยังไงที่ ที่ได้รางวัลปีนี้เดี๋ยวจะไปสนใจอดีตนางงามบ่อยหลาย นี่นางงามค่ายนั้นนะเนี่ยค่ายนั้นนะค่ายที่ทวงตังค์คืนน่ะ มาจากทางเดียวกันนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์มันปลื้มมากเลยใช่ไหมคะแล้วปีหน้าจะจัดเต็ม แบบนี้อีกไหมคะ
มันก็ต้องยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ
มันต้องยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะใครอยากรู้ให้เข้ากลุ่มสาวสวยอะไรของเรานะ
สาวสวยบันเทิงค่ะ
สาวสวย
บันเทิง
บันเทิงบันเทิงนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้ตาต้าคนสวยของเราหน่อยค่ะ อยากโชว์เพลงสักเพลงไหมคะนางงาม
ปีหน้าจะหวงมงไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะอธิบายนิดนึงนะคะชุดนี้มันมีที่มาเรามาไกลนะคะกาญจนบุรี
การ
ชายแดนเขาเรียกว่ากะเหรี่ยงโปนะคะกะเหรี่ยงโป
กะเหรี่ยงโป
กะเหรี่ยงโบราณนะคะ
เออ
ชาติพันธุ์ทาง
เออเสื้อเสื้อนางสวย
ตอนแรกอ่ะไม่ได้เอาไม่ไม่ได้เอาชุดนี้หรอกค่ะนะตอนแรกตั้งใจจะเอาชาติพันธุ์ที่เป็นมอญแต่ว่ามันเอาหม้อมามันไม่ได้ค่ะหม้อมันใหญ่ นะมันจะเทินหัวไม่ได้อะมันเต็มรถรถก็คันน้อยๆนะก็เลยเอากะเหรี่ยงโปนี่แหละเสื้อนี่ก็ไม่ได้ซื้อค่ะพี่สะใภ้ให้มานะ ผ้าสิ้นนี่ก็ เอามาขาย เอามาขายให้คนที่โรงเรียนค่ะ ใช่แล้วทีนี้มันหลวมแล้วก็เลยเหน็บไหม หัวหัวหัวผ้าสิ้นอยู่ใต้อกนี่ค่ะนะแล้วอันนี้บังเอิญว่าเราไปดู YouTube นะคะกะเหรี่ยงเขาไปเที่ยวบ้านกะเหรี่ยงโปเนาะเขาจริงๆอ่ะมันสูบได้จริงๆแล้วคนที่เป็นนางแบบอ่ะเมาเลยค่ะเมายาเลยแล้วเห็นเป็นแบบนี้เราเห็นต้นไผ่ที่บ้านเราก็จัดเลยค่ะสั้นมั่งยาวมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอยากมาเป็น prop ให้เพื่อนๆได้มีความสุขค่ะจัดเต็มค่ะ
ได้รับรางวัลเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาที่โรงแรม Prince Palace นะคะมอบโดยท่านองคมนตรี คือยังไม่ได้
ไปเที่ยวบ้านกันตั้งแต่ปีแรกเลยอยู่ปีหนึ่งไปเที่ยวบ้านติ๊กก่อนเพื่อนเลย อ่ะขอเล่าสักสองนาที
ค่ะ จริงๆแล้วได้รับรางวัลระดับประเทศนะคะที่เป็นงานสังคมนะคะ ซึ่งได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการผลักดันงานหลายๆเรื่องนะคะเช่นรางวัลสตรีไทยดีเด่นนะคะรับรางวัลจาก สมเด็จพระราชินีนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ทราบว่าหลายท่านก็คงได้รับรางวัลนี้เช่นกันนะคะรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นทองคำนะคะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะแล้วก็เราอยากจะเห็นนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะหนึ่งพฤศจิกางานพืชสวนโลกนะคะอุดรเป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยสามสิบสี่วันนะเริ่มจากหนึ่งพฤศจิกาเป็นต้นไปนะคะงานหนึ่งร้อยสามสิบสี่วันนะคะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งสวนแห่งนี้จะไม่เหมือนสวนของ
ตามอัธยาศัยจ้ะ คนที่ยังไม่ทำ
เด็กวางเลยทีนี้เป็น
เจ้าก็มาหูบอยู่เนาะเออมาใครก็ยืนท้ายเจ้าล่ะเขาว่ามีคนไทยเอาได้นี่ ทีนี้ตรงนี้หน่อย
ได้ได้กันแล้วได้กันแล้ว
นกแรมมามอบฉันหน่อยนกแรม
เนี่ย
เคมีเคมี
เอกไทยเหรอ
เอกไทยอันนี้เอกไทย
ไทย
เคมีเคมี
เอาเคมี
โต๊ะต่อไปลุกเลยค่ะโต๊ะโต๊ะไหนก็ได้ลุกไปเลยโต๊ะไหนก็ได้
เอาไปถอยนะคืนนี้ อ้าวผู้หญิงไม่มา
ฟอฟันอีกตั้งนาน
มีแต่ผู้ชาย
ฟอฟันของเธอน่ะ
ชายล้วน
ต้องสังคมก่อน ทำไมมีแต่ผู้ชายวะเนี่ย ฮะ เออ
เคมีเข้ากัน
ไม่น่าเข้ากันหรอกดู
อ้าว ผีชีวะ
เคมีชีวฟิสิกส์อังกฤษอังกฤษ อังกฤษ
โอเค
ฟิสิกส์ก็รอไปเลย เออสังคมสังคมน่ะเป็นหน้าเป็นตาเราออกมายืนนานๆก็ดีแล้ว
อังกฤษแล้วแล้วอังกฤษ
เอกอังกฤษเอกอังกฤษ
มีแต่ผู้หญิงทีเนี้ย
ไทยอังกฤษเร็วๆโอ้ยมันคือหลายแท้
เอาเอา หลายหลาย
ความลับเด้อ ไปไปสอบเอกอังกฤษกับเขาคะแนนไม่ถึง เขาบอกว่าถ้าจะเรียนต้องใช้ความสามารถเยอะหน่อยต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยพอดีไม่มี
เอา มึงก็ไปยืนข้างกันนะ
ถ้า
เนี่ยไม่ไป
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีหมีเสียเนี่ยจะเป็นยังไงฉันเรานึกไม่ออก
คู่กัดคู่กัด
ต้องดูดี
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้สายถอยหลัง
คู่
ไปกับหมอน ไม่อายนี่ มาคนเดียวนี่ ไม่คิดจะอายนี่เออ จากคม อย่าทำหัวกับหอน
หัวกับหมอนระวังหัวกับหมอน
นี่
หัวกับหมอน
หมดยังนี่
มีแค่นี้เหรอ สังคมไม่มี
สังคมไม่มีบ่หรือสังคมอะไร
โอเค
เหลือแค่นี้แหละ
หมดยังคะเธอต้องได้มาเลยเออ
ไอ้ยีไอ้ยี กำมะหยี่ ไอ้ยีกำมะหยี่มันเต้น อ๋ออย่า เอาอีชุดสวยอ๋อโอ้นี่น่าจะได้เว้ย
มันสูบฝิ่นด้วยมันชนะ มันชนะเลิศตอนมันสูบฝิ่นนี่แหละ
มันสูงบิน
มันชนะเลิศ
มันปูบิน
พี่อีทคะ มอบรางวัลให้สุภาพสตรีผู้แต่งกายดีเด่นและสุภาพบุรุษให้เราด้วยค่ะ
มันสูบิน
เป็นไงเป็นไงปีหน้าฟังธีมนะ
ครับ
ฟังธีมแล้วแต่งด้วยนะบอกก่อนเออ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยครับ
เอ็นดูเนาะ เอ็นดูเนาะ ปีหน้าปีหน้าปีหน้าจะซื้อหมวกแบบนี้พ็อปแกนี่สุดยอด ฮะ นึกได้ไงพ็อปแกเนี่ย <laughs> มีอีกอันหนึ่ง
ก็จะคอยห่วงหา จะคิดถึงกันตลอดเวลาและไม่วันลืมว่าเราเคย เป็นเพื่อนกัน